เดี๋ยววันนี้เรามาอัปเดตกันหน่อยนะว่าอาการของคุณแม่เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับผม คุณแม่เนี่ยคุณแม่คุณแม่นี่คือเออพี่พี่ขอโทษทีอัปเดตอีกทีนึงว่าคุณแม่เป็นแม่น้องเจหรือแม่แฟนนะ
ตอนนี้แม่ เป็นแม่ยายครับ เป็นแม่แฟนครับพี่
อ๋อเป็นแม่ยายนะโอเคตอนนี้เป็นยังไงบ้างคุณแม่เล่าให้ฟังหน่อย
ตอนนี้แม่ก็ดีขึ้นครับพี่ ดีขึ้นมากเลย แล้วก็ แต่ก็ยัง ยังเห็นอยู่
ยังเห็นยังเห็นวิญญาณยังเห็นผีอยู่นะ
แต่ ใช่ครับ ยังเห็นอยู่ แต่ก็ไม่เหมือน ด เอ่อ มัน แต่เห็นอยู่ครับพี่ แต่ไม่ได้เป็นเหมือนเดิมครับไม่ได้กรี๊ดไม่ได้
ไม่เกลี้ยวกล่อมไม่กรีดอะไรแล้ว
ใช่ครับ แต่ก็เห็น เพราะว่าสวดมนต์ด้วยครับพี่
อ๋อสวดมนต์ด้วยก็อาจจะมีพลังงานเข้ามาขอเข้ามาเกาะเข้ามารับอะไรอย่างนี้เนาะ
ครับพี่
และอีกอย่างหนึ่งวันนั้นพี่ลองพิจารณาดูคืออีกอย่างหนึ่งที่ไม่ครบคือคุณแม่ไม่ได้ไปกับเรา คุณแม่ไม่ได้ไปวัดด้วยถ้าคุณแม่ไปพี่แล้วอันนี้ความรู้สึกพี่เองนะถ้าคุณแม่ตามไปที่วัดวังเงินด้วยแล้วก็ให้หลวงพ่อท่านได้ประพรมน้ำมนต์หรือทำบังสกุลเป็นบังสกุลตายหรืออะไรต่างๆนานาตามพิธีทางสงฆ์พี่ว่าน่าจะ ดีขึ้นมากกว่านี้หรืออาจจะหายขาดไปเลยก็ได้การเห็นอะไรพวกนี้ นะเพราะว่าวันนั้นคุณแม่สุขภาพก็ไม่ค่อยดีเนาะก็เลยไม่ได้เดินทางไปกับเราก็ให้น้องเจกับแฟนน้องเจไปเอาขันไปจำเริญไปวัดแทน
ครับ ใช่ครับพี่
ก่อนอื่นต้องอัปเดตก่อนสิ่งที่ไม่ได้ on air ที่ไม่ได้ออกในเรื่องราวของรายการ เล่าให้แฟนๆผวาศาตร์ฟังหน่อยว่าสิ่งที่น้องเจตัดสินใจเนี่ยที่ inbox มาหาพี่ท๊อฟฟี่อ่ะ มันมันหนักขนาดไหนถึงขั้นไหนถึงทำให้เราตัดสินใจว่าโอ้ต้องต้องต้องหาคนช่วยละ แม่เป็นยังไงบ้าง
เท้าความตั้งแต่ตอนแรกเลยใช่ไหมครับพี่
ครับผม
ก็คือ เหมือน หนึ่งคือเราเสียเงินด้วยครับพี่ กำลังทรัพย์ตรงนี้ ที่จะต้องไปแบบเสียค่าขัน ค่าไหว้ประจำปี อะไรอย่างเงี้ยครับ บางทีก็ ดูดวง เอ่อ ไม่ใช่ดูดวงครับพี่ บางทีแบบต่อดวงชะตา อะไรอย่างเงี้ยครับพี่
อืม
ก็จะวนเวียนทำอยู่ในเรื่องอย่างเงี้ย คือทุกอย่าง ทุกสิ่งทุกอย่างต้องใช้เงินครับ
อืม แล้วจุดเริ่มต้นน่ะใครเป็นคนไปเริ่มนะไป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 รับขันเนี่ย
อือ แม่ครับ แม่เลยครับพี่
แม่ก่อนเลย
ใช่ครับแม่ก่อนเลยเพราะว่า
ตัวเขาเองเลย
อ่า ผมเป็นคนพาไป เพราะว่าผมมาอยู่แรก ๆ อะเนาะพี่ ผมก็บางทีเขาก็นอนกรี๊ดบ้าง บางทีเขาก็เห็นผีบ้าง เห็นอะไรไปบ้าง ด้วยความที่เราแบบเราเป็นคนกลัวอยู่แล้วอะครับพี่ กลัวผีแบบมาก
ครับ
ๆ เลยนะครับ ก็เลยอยากจะให้เขาหาย มันจะได้แบบ
อ๋อ
จบ ๆ เรื่องนี้ไปสักทีอะครับ เพราะว่าเราอยู่ดี ๆ คนกำลังนอน ๆ อยู่เที่ยงคืนตี หนึ่ง ตี สอง วี้ดขึ้นมาอย่างเงี้ยพี่ ใจเรามันหายไปแบบ โอ้โฮ
คือ
ตกใจแบบ
อ๋อก่อนรับขันเนี่ยคุณแม่เนี่ยมีอาการเห็นผีเห็นวิญญาณก่อนอยู่แล้ว
ใช่ครับพี่ เขาเห็นอยู่แล้วครับ
อ๋อก็มีคนแนะนำเหรอครับหรือมีคนชวนให้ไปรับขันแล้วอาการเหล่านี้จะหายไปเหรอหรือยังไง
ใช่ครับพี่ เขา เขาบอกอย่างนั้นเลยครับ ประมาณนั้นนะครับ ประมาณนั้น แล้วก็ชีวิตก็จะดีขึ้น
อ๋อ
อะไรประมาณเนี้ยครับ
ครับ แล้วสิ่งที่เขาบอกอะเขาบอกว่าเขาบอกว่าเป็นเป็นเป็นใครไหมเขาบอกไหมว่ามีใครมาอยู่มีองค์ไหมหรือมีผีหรืออะไรต้องการอะไรไหมบอกรายละเอียด
ครับ
detail ไหม
ตอนแรกเขาบอกว่า ตอนแรกเขาบอกว่าเป็นเจ้าพ่อครับ
ครับ
เจ้าพ่อ เจ้าพ่ออะไรสักอย่างหนึ่งครับ ที่อยู่ทางเหนือครับ ผมก็จำไม่ได้แล้วเหมือนกันนะครับ
อืม ครับ
แต่ทีนี้
เรา
วันที่ไปรับอะ เหมือนเจ้าพ่อองค์เนี้ย เขาไม่จะอยู่แล้ว เขาก็เลยเหมือนส่งตัวแทนให้มีอีก อีกร่างผู้หญิงคนหนึ่งอะมาแทน ชื่อว่าแม่แก้ว
อ๋อตอนนี้
ครับพี่
เราเราไปด้วยความที่เรามาอยู่บ้านแม่ใหม่ๆก็คือเราก็เราเห็นพฤติกรรมเห็นอาการแม่เราก็เชื่อสนิทใจแล้วว่ามันมันไม่ธรรมดาละเราก็เลยจำเป็นต้องพาแม่ไปรับขัน
ใช่ครับพี่ครับ เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งเขาก็แนะนำด้วย แล้วเราก็อยากจะให้เขาหายด้วยครับ
ครับแล้วเรารับกันทั้งบ้านเลยไหม
สาม คนครับ รับหมดเลย
เจแล้วก็แฟนเจ
ใช่ครับรับหมดเลยครับพี่
รับหมดเลย แต่อาการอาการมันหนักอยู่ที่แม่คนเดียว
รับหมดเลยครับ อยู่ที่แม่ด้วย แล้วก็ผมเองก็เป็นด้วย แต่ผมไม่ได้เห็นผีหรือว่าไม่
อ่าเดี๋ยวเราอัปเดตเรื่องเรื่องเจกันเพราะว่าได้ข่าวมาว่าในส่วนของเจก็ก็โดนแล้วก็มีแล้วตอนนี้ณตอนนี้นะเดี๋ยวยกไปเป็นเรื่องที่สองแล้วกันตอนนี้เราคุยเรื่องคุณแม่ก่อนนะ
ครับ
เดี๋ยวเรื่องของเจพี่น่าสนใจมากเดี๋ยววันนี้ผมผมให้ผมให้เจยาวเลยนะครับอ่าเรื่องคุณแม่พอรับเสร็จปุ๊บอาการดีขึ้นหรือแย่ลงตอนตอนตอนก่อนจะตัดสินใจโทรหาพี่
ก็
ที่เขาบอกว่าดีขึ้นที่เขาบอกว่ารับขันแล้วจะดีขึ้นมันดีขึ้นไหมดีขึ้นระยะเวลากี่วันกี่เดือนหรือหรือรับแล้วมันไม่ดีเลยอะไรลอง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 บอกวิธีการแบบละเอียดเผื่อคนที่เขาตัดสินใจกำลังจะไปรับขันเนี่ยหรือเขากำลังโดนชักชวนอยู่เงี้ยจะได้มีเขาเรียกว่าอะไรมีทางเลือกหรือมีแนวคิดมีไอเดียอ่ะ
รับมาตอนแรก ก็คือ ก่อนหน้าที่ ที่จะไปรับนะครับพี่ กรี๊ดอะไรแบบกลางค่ำกลางคืน อะไรอย่างเงี้ย พอรับมาปุ๊บ ตรงเนี้ยเขาหายครับ อย่างแรกเลยคือเขาหาย เหมือนเขามีอะไร
หาย
เหมือนเขามีอะไรมาคุมแล้วครับ
อ๋อหายจริงๆใช่ไหม
ใช่ครับ หายครับ หาย
ดีขึ้นว่างั้นเถอะ
ดีขึ้นครับพี่ ดีขึ้นเลย แล้วเขาก็
อืม
บอกว่าเรื่องในเรื่องการเงิน เรื่องนู่นนี่นั่น อะไรอย่างเงี้ยครับ
จะดีขึ้น
ก็คือ ใช่ครับ จะดีขึ้น เวลารับแล้วก็จะได้เป็นองค์นี้ จะได้ไม่ต้องมีอะไรมาแทรกซ้อน มันก็จะทำให้เราแบบป่วย ให้เรานู่นนี่นั่นอะไร เป็นอะไรไปตามเงี้ยครับ แต่ถ้ายังไม่รับนะ บางทีเขาก็อาจจะเอาถึงชีวิต เขาก็ เขาก็บอกมาอย่างเงี้ยครับพี่
อ๋อ
ครับ
แล้ว
ก็จะเป็นใน ในลักษณะแบบนี้เลย
แล้วเรื่องเรื่อง อ่าธุรกิจเรื่องงานเรื่อง ที่บอกว่าการเงินจะดีขึ้นดีขึ้นไหม
มันแค่นิด ๆ หน่อย ๆ ครับพี่ มันไม่ได้ถึงขนาดนั้น
ไม่ได้รู้สึกมากว่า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 หวือหวาแต่ก็แต่ก็ไม่ได้แย่ลง
ใช่ครับพี่ แต่ก็ไม่ได้แย่ลง
อ่ะจากวันนั้นที่รับขันจนถึงวันที่เฮ้ยทำไมมันแย่ลงแย่ลงอ่ะทำไมมันไม่ดีตลอด มันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นครับ
ก็คือเหมือนแบบผมไปเสียเงินตรงนู้นมากขึ้นน่ะครับพี่ แล้วมันเริ่มแบบเวลาเราทำทีไรอะ เขาก็จะบอกว่า อา ให้จุดธูปขอเขานะ บอกเขานะว่าให้ได้เงินมาแล้ว เดี๋ยวจะมาไหว้จะมาทำ
อื
ก็จุด
ม
ก็บอก ก็ไม่เห็นได้อย่างที่พูดเลย อะไรอย่างเงี้ย จนบางทีเราต้องไปยืมเงินคนอื่นมาทำอะครับพี่ ซึ่งมันไม่ใช่แล้วครับ
อ๋อ
แต่แล้วทีนี้ ด้วยเศรษฐกิจด้วยอะไรด้วย การขายของเรามันยอดลด ลดลงด้วย แล้วเราจะต้องหาเงินไปทำตรงเนี้ย อะไรอย่างเงี้ยครับพี่ มันเลย มันเลยทำให้แบบว่าผมเริ่มว่ามันชัก ชักจะไม่ใช่แล้ว เราก็สัง สังเกต สังเกตพฤติกรรมทั้งแม่แล้วก็ผมมันก็เปลี่ยนไปด้วยครับ
อืมคือพอเราเริ่มห่างแสดงว่าอ่าในรายละเอียดของการ ไปไปไปแต่ละครั้งเนี่ยต้องต้องเสียเสียเงินให้เขาว่าอย่างนั้นเถอะ ทุกคนเลย
ใช่ครับพี่
รับสามคนก็จะมีคนละอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอย่างสมมุติว่าอ่ะสมมุติค่าครูครั้งละเท่านี้เท่านี้ต่อหนึ่งขันหนึ่งคนก็ต้องมีทั้งสามขันสามคนเลยที่ที่จะต้องไปต่อ
ใช่ครับ ใช่ครับพี่ แล้วมันไม่ได้มีแค่อย่างนั้นอย่างเดียวด้วยครับ มันมีทั้ง เขาเรียกว่าอะไร พานขมา พานเทพ มีอะไรก็ไม่รู้เบ็ดเสร็จแล้วมัน อยู่ ประมาณ หมื่น กว่าบาทอะครับ <chuckles>
ต่อหนึ่งครั้งอะเหรอ
ต่อ หนึ่ง ครั้งครับพี่
หนึ่งครั้งนี่คือเราจำเป็นต้องทำภายในในในกี่เดือนในในหรือกี่ปี
แล้วไม่ได้รวม
ปีละครั้ง
ปีละครั้งครับพี่ใช่ครับ
ปีละครั้งถามว่าเงินหนึ่งหมื่นบาท มันเยอะนะถ้าสมมุติว่าในกรณีที่อยู่แบบทำทำทำอาชีพค้าขายอ่าเจขายโรตีใช่ไหมตอนนั้น
ตอนนั้นผมทำงานเป็นพนักงานบริษัทแห่งหนึ่งแล้วก็ออกมาแล้วก็มาขายโรตี
อ๋อรับจ้างเป็นพนักงานบริษัทด้วยเออ
ครับ
เพราะฉะนั้นการรวบรวมเงินไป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 ไหว้ครูหนึ่งหนึ่งครั้งเนี่ยหนึ่งหมื่นบาทเนี่ยมันค่อนข้างจะเป็นอะไรที่ มันมันมันแพงเลยล่ะมันใช้เงินเยอะถูกไหม
ใช่ครับพี่
เราก็เลยบางไปหรือไม่ไปหาเขา
ก็เริ่ม เริ่มจับผิดเขาครับ
ครับ
ผมเริ่มจับผิดเขาเองเลยครับ เพราะว่า คือมัน มันใกล้จะไหว้ครูแล้ว ใช่ไหมครับพี่ แล้วทีนี้ ผมมันนึกสังหรณ์ใจยังไงก็ไม่รู้อะครับพี่ ช่วงหลัง ๆ อะ ก็เลยเหมือนแบบอยากจะจับผิดเขาดูที่ว่า เพราะว่าตัวเขาเองเขาเริ่มเดือดร้อนเงินแล้วครับ ผมมาจับโป๊ะตรงนี้ไงครับพี่
เออแล้วแล้วยังไงเขาเขาเขามีโป๊ะอะไรให้เราจับได้
ก็ผมจะดูที่ว่าเขาอะจะโทรมาเร่งผมหรือเปล่า ภายในกี่วันเนี้ย ทั้ง ๆ ที่ผมไม่มีเงินเลยอะ
ครับ
ครับ แล้วเขาบอกว่าให้ผมอะจุดธูป ผมก็เฝ้าจุดธูปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราบูชาอยู่ ที่เรารับมาอยู่เนี่ย ผมก็ไม่เห็นได้อย่างที่เขาพูดนะครับ ผมก็เริ่มเอะใจแล้วไงครับ
อา อา
เพราะว่าทำทีไรมันก็ต้องเป็นหนี้อะ โดยที่ว่า ก เราต้องไปยืมคนอื่นมา เงี้ยครับพี่
อื้อฮือ แสดงว่ายอม ยอมเป็นหนี้เพื่อไปต่ออยู่พักใหญ่เลย จนไม่ไหวแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ ไม่ไหวแล้วครับพี่
อา
แล้ว เขาเป็นหนี้อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ผมจำไม่ได้ว่าเขาจะต้องเดือดร้อนเงิน ผมก็เลยมาเอะใจตรง ผมก็เลยมาเอะใจตรงที่ว่า ถ้าเขาเดือดร้อนเราตรงเนี้ย เขาต้องบังคับให้เรา ไหว้ครูแน่นอนเลย แล้วก็เป็นอย่างนั้นจริง ๆ เลยครับพี่
อา แล้วก็
ทีนี้ผม
ครับ
ผมก็เลยตัดสินใจกับแฟนครับ inbox ไปหาพี่เลย ครั้งแรก
อ๋อ
ครับ แล้วก็พี่ก็ยังไม่
แล้ว
พี่ก็ยังไม่ได้ตอบอะไร แล้วทีนี้วันนั้นน่ะผมไปเลื่อน เลื่อนเฟซ เพราะผมติดตามพี่ใน Facebook อยู่ ที่มาที่วัดพลายชุมพลครับ
ครับ
ผมก็เลยตัดสินใจทักไปหาพี่อีกทีหนึ่ง คือไม่ไหวแล้วครับพี่ ร้องไห้แล้วครับ คือไม่มีหนทาง กลัวตายก็กลัว กลัวตายตรงที่ว่าเราไม่ได้ไหว้ อะไรอย่างเงี้ยครับ เขาจะทำอะไรเราหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย สิ่งที่เราบูชาอยู่มันจะมาทำอะไรหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยครับพี่
อืม
กลัวไปหมดเลยครับ ทีนี้
จังหวะนั้นเราอยู่วัดไพชุมพล เจอยู่กำแพงเพชร มันก็ใกล้กันพอดี อันนี้ถึงบอกว่าอย่างที่บอกนะครับ คือเคสต่างๆที่ส่งเคสมาเรื่องราวมาเนี่ย เหตุการณ์ที่ผมเลือกหรือผมคัดเนี่ย หรืออะไรต่างๆที่ทำให้เราเจอกันเนี่ย มันจะเป็นประมาณนี้ครับ เราไปแล้วเจเห็น เจทัก มันก็ประจวบเหมาะกับในช่วงเวลาที่เราค่อนข้างจะสะดวกให้มาหา เพราะหนึ่งคือเราทำภารกิจอยู่ที่นั่นอยู่แล้ว เจก็ใกล้อ่ะ ลองมาดูซิว่ามีอะไรที่น่าเป็นห่วงไหม พี่ก็เลยตัดสินใจให้เจมา แล้วเจก็มาจริงๆ เราก็ได้เจอกัน อันนี้คือตัวอย่าง ยกตัวอย่างให้แฟนๆ The Ghost Secret แล้วก็ผวาศาตร์ได้ฟังว่าการส่งเคสเนี่ย บางทีจะเจอบทได้จะเจอก็เจอกันง่ายๆ บทได้จะไม่ได้เจอบางทีมันก็ไม่ได้เจอกัน เพราะว่าเคสอาจารย์เขาค่อนข้างเยอะ เจก็เห็นการทำงานของ The Ghost Secret เนาะ
ครับ เห็นเลยครับพี่ <chuckles>
อืม ก็ถือว่าถือว่า
ครับ
อ่า มีบุญสัมพันธ์ต่อกัน เราถึงได้เจอกันนั่นเองนะครับ อ่ะ ต่อเลยนะครับ พอเราไม่ได้ อ่า inbox หาพี่เนี่ย คือตอนนั้นน่ะ เราไม่ได้ไปต่อแล้วใช่ไหม ไม่ได้ไปต่อเป็นระยะเวลานานหรือยัง
อ่า มันเหมือนครบรอบที่ ที่จะแบบ
ไหว้ครู
ที่จะไหว้ครั้งใหม่ ใช่เหมือนครบรอบที่จะไหว้ครั้งใหม่
ครับ แต่เราตัดสินใจไม่ไปแล้ว
ที่เขาบอก ไม่ไปเลยครับ ไม่ไปเลย ผมพูดเลยว่าไม่ไปเลย
ครับ
อ่า ต้องเท้าความอย่างงี้นะครับ ผมยังไม่ได้บอกครับตอนนั้นน่ะ ก็คือมาเจอพี่ก่อน
ครับ
ครับ มา ก มาเจอพี่ก่อน แล้วก็เจออาจารย์ก่อน อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็อาจารย์เขาก็บอกรายละเอียด ผมก็เลยตัดสินใจโทรไปบอกเขาเลยว่าผมไม่ทำ เพราะสิ่งที่เอามามันไม่ใช่ มันเป็นผีหมดเลยอะครับ อะไรอย่างเงี้ย
อา ทีนี้ พอเจออาจารย์ อาการคุณแม่ โอ้โห อย่างที่จริงๆแล้วพี่ยังไม่ได้ดูนะ พี่จัดก่อน แล้วก็เดี๋ยวพี่เนี่ยจะไปนอนดู อี พี ของเจเนี่ย หลังจากเราจบรายการ พี่ก็ไม่รู้ว่าทีมงานเนี่ยตัดช่วงไหนออกมาให้เราได้รับชมกันบ้าง เออ ที่วัดไผ่ชุมพลมีหมดไหมที่แม่มาเห็นอาจารย์แล้วแม่กรี๊ดแม่กลัวอาจารย์อะ
ครับ มีหมดเลยครับ
มีหมดเนาะ เออก็ก็พี่ก็ตกใจว่า
ครับ มีหมดเลยครับ
เออ เฮ้ย ของอย่างนี้มันมีอยู่จริงใช่ไหม แล้ว แม่ก็เป็นคนวัยเนี้ยที่แบบยังไงก็ไม่รู้จักอาจารย์โอเล่แน่ๆ อยู่ๆอะไม่รู้หรอกว่าแต่คนนี้เป็นใครอะ แต่ทำไมอาจารย์เดินเข้ามาแล้วกลัวอาจารย์เลยอะ แอบอยู่หลังแบบแอบเหมือนเด็กอะ พี่เห็นแล้วแบบพี่โอ้โหเอ็นดูอะ คือแอบอยู่หลังลูกสาว คือเห็นอาจารย์อยู่ไกลๆเนี่ย เดินเข้าแบบพี่สังเกต พี่เป็นคนสังเกตพฤติกรรม แม่จะยืนแอบอยู่หลังลูกสาวแล้วกลัวกลัวแล้วก็แบบเอาโผล่มาแต่ตากับหน้าแล้วมองอ่ะ แล้วก็พออาจารย์มองปุ๊บก็หลบหน้าอย่างเงี้ย คือมันเป็นพฤติกรรมเหมือนแบบเฮ้ย เขาเขาเป็นจริงๆเหรอ เขาเขามีอะไรแฝงจริงๆแล้วเราก็เลยแบบ เออ ถึงอยากจะนำเสนอในเรื่องนี้ไง ก็เลยบอกว่าอาจารย์งั้นเดี๋ยวเราทำเทปนี้ขออนุญาตน้องเจ ขออนุญาตคุณแม่นำเสนอเป็นวิทยาทานให้ให้คนที่ inbox เข้ามาหาพี่ท๊อฟฟี่บอกได้เลยว่าเยอะมากนะเรื่องเนี้ย หนูไปรับขันมา พ่อไปรับมา แม่ไปรับมา ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงไปรับมา แล้วมีอาการแบบเนี้ย พี่เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวเอาเทปเนี้ยเป็น case study ให้คนได้เห็นเผื่อมีแนวทางการปฏิบัติตัวหรือ อ่า การ การอยู่กับมันยังไง ต้องแก้ไขยังไงเนี่ย อาจจะ อาจจะไม่ได้ไปแก้ไขให้ทุกคนนะครับ แต่บางคนอาจจะดูแล้วอาจจะมีแนวทางในการ ไปทำ กับ กับของที่รับมากับตัวเองยังไง แล้วก็ลองไปปรึกษาพระผู้ใหญ่หรือพระที่เคารพนับถือดูนะครับ อันเนี้ย เอ่อ น้องเจบอกพี่ท๊อฟฟี่ว่าตอนแรกๆก็หวั่นๆอยู่เนาะ เพราะว่าคนที่ทำ ทำขันเนี่ย ไหว้ครูเนี่ยก็รู้จักกันนี่แหละ
รู้จักกันเลยครับพี่
ก็ก็รู้จัก
สนิทกันเลยครับ
อืม ก็คือเหมือนกับว่าถ้าสมมติว่ามันเกิดการเผยแพร่ออกเรื่องนี้ออกมาแล้วเนี่ย เราไม่ได้ไปเอ่ยถึงเขาอยู่แล้วเราว่าเขาเป็นใคร นึกออกไหม แต่เราแค่อยากจะบอกโดยรวมว่าลักษณะแบบนี้มันไม่ดี
ครับ
มันเป็นแล้ว มันเป็นแล้วมันแบบ พี่ว่าทุกคนที่ ที่รับมามัน แปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ทักหาพี่ท๊อฟฟี่คือ อยากแก้ไขหมดเลย มันเป็นอะไรที่แบบเขาบอกว่ามันไม่ดีเลย แต่อาจารย์โอเล่ก็บอกว่าพี่ขันครูจริงๆเนี่ยครูบาอาจารย์เนี่ยขันที่ดีเนี่ยที่ถูกต้องที่ควรเนี่ยมันมีอยู่ มันมีอยู่ คืออย่างครูบาอาจารย์ของอาจารย์โอเล่ อาจารย์โอเล่ก็รับขันนะ แต่เป็นขันครูซึ่ง อ่า เป็นสายขาวสายที่ ต้องปฏิบัติต้องอะไรอย่างนี้ โดยที่มันไม่ใช่ขันผีเอาผีมาคุมเราอะไรเงี้ย อ่า เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวมีโอกาสจะให้อาจารย์โอเล่อธิบายให้ฟังว่าการรับขันเนี่ย ทำได้ไหม อาจารย์บอกทำได้ ต้องเช็คก่อนว่าคนที่ทำเนี่ยเป็นใคร แล้วขันเนี่ยขันอะไร อืม ไม่ใช่ว่าไม่ได้ซะร้อยเปอร์เซ็นต์นะไม่ใช่แบบว่าเดี๋ยวพี่พูดออกไปแล้วเดี๋ยวมีคนบอกว่าเฮ้ยไม่จริงคุณท๊อฟฟี่มันมีครับมันมีขันที่ดีและขันที่ประเภทแบบของเจเนี่ยพี่ว่ามันเยอะเยอะไปหน่อยนะครับเรื่องที่พี่รับอยู่เนี่ยมันเยอะจนจนเราแบบโอ้
ครับพี่ <chuckles>
เฮ้ยรับขันนี่มันเยอะขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ยเออแล้วแล้วตอนนี้เป็นไงได้ได้คุยได้มองหน้ากันไหมกับคนที่ ทำขัน
ตั้งแต่วันนั้นมาผมไม่เคยเจออีกเลยครับ
ไม่เจอเขาเลย
แล้วก็ไม่เคยเห็นอีกเลย ไม่เจอเลยครับ ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ครับ ไม่เคยเจอกันอีกเลยครับ
แต่เราไม่ได้ไปบ้านเขานั่นแหละบ้านเขาก็อยู่ที่นั่นแหละที่ที่ที่กำแพงเพชรแหละใช่ไหม
ไม่ ใช่ครับพี่ใช่ครับไม่เคย
แต่ปกติจะเจอกันตามตลาดตามอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ไม่ครับ ไม่ ไม่ ไม่เจอเลยครับ
คือไม่ไม่ปกติถ้าสมมติว่าอ่าช่วงที่เรา
<chuckles>
ใช้ชีวิตปกติที่ก่อนจะมาหารายการเนี่ยเจอเขาไหมเจอแบบ เจอไปแบบบังเอิญเจออย่างเช่นจริงๆแล้ว ในตัวเมืองเนี้ยไปเดินตลาดเจอไหมหรือ
อ๋อ เจอครับ ถ้าอย่างงั้นเจอครับพี่เจออยู่ประจำครับใช่ครับ
เจอ ถ้าเราไม่ได้ตั้งใจไปหาที่บ้านเนี่ยเจอเขาก็เจอตลาดเจอเป็นประจำอยู่
ใช่ครับพี่
แต่นะตอนนี้คือเดินตลาดก็ไม่เห็นเขาแล้วไม่เจอเขาเลย
ไม่เจอเลยครับ ไม่เห็นเลยครับพี่
ไม่รู้ข่าวข่าวเลยว่าเขายังทำอยู่หรือเปล่าหรืออะไรอยู่ไม่ไม่ทราบเลยใช่ไหม
ไม่ทราบเลยครับพี่
ก็ไม่ต้องไปยุ่งกับเขาปล่อยเขาไปเราแค่แก้ไขของในส่วนที่เราคิดว่าเราพลาดไปแล้วนั่นแหละเขาจะทำอะไรก็คือมันเป็นเป็นสิทธิของเขานะใครที่จะเข้าไปตรงนั้นหรืออะไรก็มันเป็นบุญบุญกรรมอะไรก็ไม่รู้อะพาให้เข้าไปมันก็มันต้องเผชิญอะมันต้องเจอ ไม่รู้เราไปไปไปห้ามเขาไม่ได้หรอกนะเพราะฉะนั้น
ครับก็ ครับ
ถ้าเรารู้ตัวก่อนเราแก้ไขก่อนก็ถือว่าเราโชคดีนะครับ อ่ะ
ครับ
หลังจากนั้นอ่าคุณคุณแม่ไปเจออาจารย์ กรี๊ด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 กลับมารอ The Ghost ยังไม่ได้ไปเลยนี่เนาะ หลังจากที่เราเราเจอกันที่วัดไผ่ชุมพลเนี่ยมันมีระยะเวลาห่างที่
ใช่ครับพี่
เรายังไม่ได้นัดกันเนี่ยคุณแม่กลับไปถึงบ้านอาการเป็นไงบ้าง
เหมือน เหมือนจะดีอะครับพี่ แต่ก็ยังกรี๊ดอยู่ ก็ยังเห็นอยู่
ครับ
เห็นสิ่งที่บางทีเหมือนใครทำอะไรมา อย่างเงี้ยพี่ ก็จะเห็นอยู่
อืม
ครับ แล้วก็ แล้วก็ถ้าดูในเทปนะครับพี่ ที่ผม เอาสายสิญจน์ เอ๊ย เอาเชือกอะไปมัด ไปมัดเขาไว้ครับ
ครับ
ที่อาจารย์โอเล่ให้ ให้เอาผ้าขาวห่อไว้อะครับ
อ๋อ
ห่อขันเอาไว้
ครับ
ครับ มันก็ แม่เขาก็จะสื่อสารได้ว่า
มี
"มึงขังกูทำไม มึงทำไมไม่ปล่อยกู" อะไรอย่างเงี้ยครับพี่เออ
อ๋อสื่อสาร
ประมาณเนี้ยครับ
แล้วมามาบอกให้ให้แม่เป็นคนพูดคำนี้ออกมาอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับพี่
อ๋อขังกูทำไมทำไมไม่ปล่อยกูออกมาคืออันนี้คืออาการนี้คือแม่พูดออกมาเลย
ใช่ครับ "เคยให้กูกินยังไง อะไรไง มึงทำไมไม่ทำ มึงเอากูมาอย่างงี้ได้ยังไง" อะไรอย่างเงี้ยครับ ประมาณเนี้ยครับ
อ๋อ
อืม
อืม
มึงอย่าคิด มึงอย่าคิดนะว่ากูจะกลัว กลัวพวกมึงอะที่มึงมาทำอย่างเงี้ย อะไรประมาณเนี้ยอะครับ
อ่าอ่าอ่า ก็ระยะเวลาพอสม
ก็จะสื่อสารแบบอย่างงี้
พอสมควรเนอะที่เรา เว้นกันไปแล้ววันนั้นก็เป็นวันที่อาจารย์โอเล่และทีมงานเรา รับบอกได้เลยนะว่าเคสเจเป็นเคสแรกนะครับที่ ทีมงานไป ไปถึงบ้าน ไปครบ เพราะว่ามีอยู่เทปหนึ่ง อี พี หนึ่งตอนนั้นนะคือเริ่มต้นใหม่ๆนะอาจารย์โอเล่เคยไปบ้านคุณอะไรสักสักท่านหนึ่งอะที่เกี่ยวกับเรื่อง อ่าลูกแก้ว อี พี แรกเลยมั้งนั่นแหละอาจารย์โอเล่ไปบ้านครั้งเดียวแล้วหลังจากนั้นมาเนี่ยยังไม่เท่าที่จำได้ยังไม่เคยไปบ้านไปแก้ไขที่บ้านอย่างนี้เลย โอ้ เป็น อี พีแรกแล้วแล้วหลังจากเจก็มีอีกแค่อีกแค่ไม่เยอะครับแค่
ต้องขอขอบคุณมาก ๆ เลยครับ
แค่ไม่ไม่กี่ท่านเองอืมอ่ะคุณแม่ตอนนี้ปัจจุบันนี้ก็คือ อาการดีขึ้นตามลำดับโดยที่ไม่กรี๊ดไม่อะไรละไม่เกรี้ยวกราดแต่ยังเห็นผีอยู่
ใช่ครับ เห็นแต่ไม่ตกใจนะครับ เห็นก็เหมือนเป็นคนปกติแล้วอะครับ
ชิน
ครับ ชิน <chuckles> ต้องใช้คำว่าชิน <chuckles>
แล้วเขาก็พูดมาอีกแล้วผีเนี่ยเห็นก็คือตามธรรมดาของแก
ครับ ด้วยสภาวะจิตเขาน่าจะดีขึ้นด้วยการสวดมนต์ อะไรประมาณนี้ด้วยครับพี่
อ๋อแต่ ผีที่มากับขัน ที่ชัดเจนว่าตอนที่โดนขังขังกูทำไมไม่มีแล้วนะผีนั้นไม่ไม่ไม่มาตามรังรังควานละ
ม ไม่มีแล้วครับพี่ ไม่มีแล้วครับ
อ่าพ่อปู่อะไร
ไม่
ต่างๆก็ไม่มีละ
ใช่ครับพี่ ไม่มี แล้วครับ
อืม โอเควันนี้คุณแม่ดูไหมได้เปิดให้คุณแม่ดูป่ะ
ผมไม่ได้อยู่ครับ ตอนที่เปิดผมอยู่ที่ทำงานครับพี่
อ๋ออัปเดตหน่อยตอนนี้เจทำอะไรอยู่ยังขายโรตีอยู่ไหมครับ
ตอนนี้ไม่ได้ขายโรตีแล้วครับ ตอนนี้ก็ เป็นการตลาดของบริษัท อันนี้พูดได้ไหมครับพี่?
ได้ได้ได้ถ้าถ้าถ้าโปรโมทบริษัทโปรโมทได้เลย
ครับ <laughs> ต้องต้องถาม
<laughs> ครับผม
วันนี้ผมเป็นการตลาดของบริษัท Success More ครับ
ครับทำเกี่ยวกับอะไรตอนนี้การตลาดนี่คือ
ก็เป็น อ่า เป็น เป็นปุ๋ยน้ำชีวภาพครับ
อืม
แบบปลอดสาร แล้วก็อาหารเสริมครับพี่
โอเค ก็ด้วงเนื่องด้วยสถานการณ์โควิดนะเนาะ
ครับ
ไอของขายของกินอะไรเงี้ยตอนนั้นมันก็ห้ามคนออกมั่งห้ามอะไรอย่างงี้มันห้ามจำกัดเยอะเราก็เลยต้องหยุดใช่ไหมมันมันขายไม่ดีเลยใช่ไหม
ใช่ครับพี่ โอ้โฮ ไม่ ถ้าไปไม่ไหวเลยอะพี่ ด้วยสถานการณ์โควิด บ้านเมืองตอนนี้เป็นอย่างเงี้ย เศรษฐ เศรษฐกิจอะไรด้วยครับพี่ ประมาณเนี้ยครับ
อ๋อแล้วตอนนี้ก็ไปเป็นอ่าการตลาดของบริษัทนี้ก็โอเคละเข้าที่เข้าทาง
ครับ ดีขึ้นเรื่อย ๆ เลยครับพี่ ดีขึ้นชีวิตดีขึ้นเรื่อย
อ่า
ๆ เลยครับ
ได้เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวเจอกันนะครับผมเดี๋ยวพี่
ดี
inbox หาถ้าจะไปแถวแถวอ่าโซนกำแพงเพชรนะครับแถวสุโขทัยอะไรเงี้ยเดี๋ยวแจ้งกันเผื่อไปทำบุญกัน